รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่ามกลางชีวิตที่วุ่นวาย สังคมเมืองใหญ่ที่คราคร่ำไปด้วยผู้คน เราอยากจะหลีกหนีสิ่งเหล่านี้ออกไปเติมพลัง
ไปในที่ใหม่ๆ ไปในที่ที่ไม่ค่อยมีใครไป ไปในที่ที่แปลกตา เปลี่ยนอารมณ์ ชาร์จพลัง
เปิดสมอง ให้แสงของปัญญาได้สาดส่อง ให้แสงของการเรียนรู้ได้นำทางจูงมือให้เราทุกคนก้าวไป สู่จุดมุ่งหมายที่เราทุกคน ใฝ่ฝัน
และนี่คือเรื่องราวการเดินทางของเรา สนับสนุนรายการโดย แพรรี่ ดินเนอร์ท่ามกลางธรรมชาติ ข้าวแกงบางลำพู สองห้าหนึ่งเจ็ด เสื้อผ้าและงานปัก custom by บงชู เอ็กซ์แทน แม่แม่ มันไง
อะไรพี่ตาล
โอ้ยร้องเสียงดัง
เอ้าฟังเพลงอยู่ไง ไม่มีอะไร
ห้าม เรียกจนคอจะแตก
โอ้โห
ไปซื้อผ้าเป็นเพื่อนหน่อยดีอยากซื้อผ้า
ซื้อผ้ามาตัดชุดนี้อะนะ
อืมใช่ชุดนี้เลย
อือหือจะไปเดิน fashion week เหรอจ๊ะ
ใช่ fashion week
พอดีเลยเมื่อกี้น้องฟังเพลงอ่ะเป็น sound จากแผ่นเสียงพี่ตาลพอรู้จักร้านที่ขายพวกแผ่นเสียงปะ
จะไปเหรอ
เอออยากไปพาน้องไปหน่อยดิ
แต่ต้องไปซื้อผ้ากับพี่ก่อนนะ
ได้เป็นข้อแลกเปลี่ยนนะ
ได้
เมย์ไปซื้อผ้าเป็นเพื่อนพี่พี่พาเมย์ไปร้านแผ่นเสียง
เออ ได้ดี
โอเคนะ
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาแหล่งให้
เออโอเคดิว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  อือ หาไปนะ
เอาอย่างนี้นะ
ได้ได้ได้เอาแบบไหนก็ได้เลย
สัญญาแล้วนะ ว่าจะไปซื้อผ้าเป็นเพื่อน
ว่า อ้าวพี่ก็สัญญาแล้วว่าถ้าเมย์มาซื้อผ้าเป็นเพื่อนเนี่ยพี่จะพาเมย์มาร้านแผ่นเสียง
ได้
อือฮึ
แหมก็วันนั้นเล่นอินซะตะโกนจนคอแทบแตก
ทำไมต้องทำหน้าตาอย่างนี้ อ้าวก็คนมันกำลังแบบอยู่ในห้วงแบบอารมณ์แบบเฮ้ยเพลงมันเพราะว่าเพลงจากแผ่นแผ่นเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้
เฮ้ยถึงแล้วเหรอ ร้านนี้เอ็มธนากร
แล้วดิ โอ้ย ว่า
เอ้ยก็แบบ
เซอร์ไพรส์อะเด
เป้าหมายที่จะมา เออไปไปไปเร็ว
สวัสดีครับมองหาแผ่นเสียงแผ่นใดอยู่หรือเปล่าครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอยากมาดูแผ่นเสียงค่ะ
ครับผมยินดีครับ
ค่ะพอดีเมื่อคืนหนูฟังเพลงจาก YouTube มันเป็นเพลงจากแผ่นเสียงเนี่ยแหละค่ะแต่หนูไม่รู้ว่าชื่อเพลงมันชื่อว่าอะไร
ครับผม
มันทำนองว่า
ลองร้องให้ฟังฮะ
<laughs> จะไม่ฟังเลย
ลองลองสิ
หนูจำเนื้อเพลงไม่ได้แต่แบบจำทำนองมันได้
ครับลองดูฮะ
ค่ะมันขึ้นว่าโว้โวเย่เย่ตือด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 ือตือดือดือ
อ๋อทำนองนี้เป็นทำนองที่ถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนก็ popular มากก็สมัยนี้ก็ถือว่าเชยเพราะว่ามีคนเอามาทำเยอะแยะมากมายเลยนะฮะบ้านเราก็เอามาก๊อปปี้ด้วย
อ๋อ จริงเหรอคะ
มันเป็นเพลง More Than I Can Say
More than I can say
อ่าเวอร์ชันที่รู้จักกันดีที่สุดน่าจะเป็นของ Leo Sayer Sayer
ไม่ทัน
<laughs> ถ้าเกิดทันก็น่าจะแปลกเพราะน่าจะน่าจะสี่สิบกว่าปีแล้วฮะสี่สิบกว่าปีห้า
แต่เคยได้ยิน
สี่สิบกว่าปี
สิบปี
ได้ยินอยู่
เอ้ยอาจจะทันอยู่บ้าง
จกตาเลย
<laughs> แล้วที่นี่มีเพลงมีแผ่นเสียงของเพลงนี้
ด้วยความที่มันเป็นเพลงฮิตของ Leo Sayer เนี่ยเวลามาปุ๊บมันก็จะขายปั๊บ
อ่า
ก็เลยจะไม่ไม่ค่อยมีติดร้านเท่าไหร่
อันนี้ส่วนใหญ่ที่เป็นอย่างในกระบะนี่คือเป็นมือสองหมดเลยปะคะ
ส่วนมากของผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในร้านเป็นมือสองหมด
อ๋อ
เป็นมือสองแต่ว่าคัดหน่อย
อืม
สภาพดีหน่อยก็ก็เอามาขายถ้าสภาพไม่ดีเราก็จะคัดทิ้งคัดออกไป
อืม
แล้วหนูเห็นมีบางแผ่นเป็นแบบเพลงต่างประเทศอย่างเงี้ยอย่างเพลงจีนเพลงญี่ปุ่นอะไรเนี้ยคือแผ่นพวกนี้คือมันนำเข้ามาใช่ไหมคะหรือว่า
ครับ ครับ เอ่อเพลงจีนส่วนมากซื้อในบ้านเราเพราะบ้านเราเนี่ยผมบอกว่าสวรรค์ของเพลงจีนเลยเยอะมาก
อ๋อมี
อ
นะฮะแต่ถ้าเป็นืเพลงไทย
ม
อ๋อ
จะเป็นเพลงแผ่นที่แจกกันตามสถานีซะส่วนมากแผ่นขายมีจำนวนน้อยมากนะถ้าเป็นเพลงไทยนะครับส่วนมากจะขายเป็นแผ่นเจ็ดนิ้วถ้าเป็นสิบสองนิ้วแผ่นใหญ่ๆเงี้ยจะไม่มีคนซื้อฟังเท่าไหร่เพราะว่าบ้านเราฟังวิทยุ
แผ่นเจ็ดนิ้ว อืม
เพลงฝรั่งก็ยังพอมีเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
มีเยอะอยู่ครับเอ่อฝรั่งเขาไม่ได้เลิกไม่ได้เลิกเล่นแต่ที่บ้านเราเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเลิกไปแล้วเลิกผลิตไปแล้วเมืองนอกเขายังเล่นกันอยู่บ้านเราก็เริ่มมีมีอยู่ที่หนึ่งฮะที่เริ่มผลิตแผ่นเสียง
อ๋อมีเหรอคะ
อืม
มีฮะมีฮะของพี่อุ๋ยกินแนปเปอร์
อืม
อืมวงใหม่ๆก็จะมีเริ่มมีแผ่นเสียงบ้างแล้ว
มีฮะยุคหลังๆแกรมมี่เป็นเจ้าแรกๆเหมือนกันนะฮะที่ที่หันมาผลิตก่อนหน้านั้นก็จะเป็นของพี่บอยโกสิยพงษ์
อ๋อ
นะฮะค่ายเลิฟอีสรถไฟดนตรีก็เริ่มผลิตออกมาแล้วสาวๆเป็นแผ่นแรกที่เริ่มทำออกมาในยุคนี้นะฮะ
ทันไหมรถไฟดนตรี
อือหือ
ประตูใจทันไหมฮะถ้าทันนี่แก่นะ
ไม่ทัน
อย่า
ไม่ทันจริงๆไม่ทันจริง
มันมา popular จริงในหนังเรื่องแฟนฉันไงฮะเพลงในยุคนั้นอ่ะ
ๆอ๋อแฟนฉัน
ก็ก็ก็
อ่าในเรื่องแฟนฉัน
เปิดประตูอะไรเหรอเอาก็มาเพลงในแฟนฉันน่ะก็จำได้
อ่านั่นร้องเป็น <laughs> ไหนบอกไม่รู้
อันนี้อันนี้คือเสน่ห์ของเพลง
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดู อ เป็นเธอ
อ่ะอันนี้ถามแบบไม่รู้เลยนะคะคือยุคที่หนูเกิดมาเนี่ยก็คือจะใช้แบบเทปหรือแผ่นซีดี
ครับผม ใช่ครับ
แล้วแผ่นเสียงเนี่ยคือแล้วสองอย่างระหว่างเนี้ยคือมันมีความแตกต่างยังไงในเรื่องนะคะ
เอาความสะดวกง่ายๆก่อนเลยคือแผ่นเสียงเนี่ยมันจะออกจะยุ่งยากนิดนึงสำหรับการเอามาเปิดการเอามาเล่นตามบ้านทั่วไปเนี่ย
ค่ะ อือหือ
ก็จะไม่มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงเล่นไม่ได้เพราะว่าราคามันสูงพอมีเทปออกมาเนี่ยมันสะดวก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเทปมันเล็กกว่าเครื่องเล่นมันก็ถูกกว่าแล้ว
ค่ะ
อืม
ม้วนเทปเองก็ถูกกว่า
ค่ะ
มันก็เลยก็เลยเป็นที่นิยมอะไรที่ก๊อปปี้ได้ทำซ้ำได้คุณค่าความน่าสนใจมันจะลดน้อยลง
ค่ะ มันก็จะลดน้อยลง
เหมือนซีดี
อือ
นะฮะ
แต่แผ่นเสียงทำไม่ได้
หือ
แผ่นเสียงก๊อปปี้ไม่ได้ครับถึงยุคนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเอาแผ่นเสียงยุคนี้มาก๊อปปี้ได้
ใช่ไหมคะ แล้วเสียงมันต่างกันไหมคะพี่
ต่างกันไหมคะ
เสียงต่างครับพอเราฟังเราจะรู้ว่าเอ้ยแผ่นเสียงมันมีมิตินะมันเหมือนผู้หญิง
อืม
สวยๆที่มีรูปร่างจับ
โ
อือ
ต้องได้แ
ห
หือ
ต่ซีดีเนี่ยมันเหมือนผู้หญิงเอ่อ เอ่อ
แบนๆ
แบนๆขอโทษนะฮะ
เป็น เป็นแบบเรียบๆใช่ไหมคะฟังแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> นึก
เรียบๆค่ะ
คือคือเปรียบเทียบให้เห็นภาพ
นึกออกเลย มีให้ test ให้ฟังไหมคะ
มีครับที่นี่มีเครื่อง test ให้มีทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างใน
อุ้ยมีข้างในด้วย
มีข้างในด้วยครับครับ
โอ้
อยาก
ที่นี่ลูกหลักๆเนี่ยเมื่อก่อนก่อนหน้าที่มีโควิดเนี่ยลูกค้าหลักเลยคือลูกค้าต่างประเทศ
อ่า
อ๋อ
ญี่ปุ่นฝรั่งอเมริกันอะไรพวกนี้
อือฮึ
คือเขามาหาที่นี่
เพลงไทยครับมาหาเพลง
หาเพลงไทย
หาเพลงไทยไปฟัง
ไทยใช่ครับใช่
เพลงไทยแบบไหนคะที่เขาหา
เอ่อลูกทุ่งหมอลำสตริง
อ๋อ
อะไรก็ได้ที่มันมีจังหวะดนตรีที่ค่อนข้างที่จะมาตรฐานหน่อยเราอาจจะไม่รู้ว่าเมื่อประมาณสักห้าสิบปีที่แล้วสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยคนบ้านเราเนี่ยฟังจังหวะโซลฟังมาก่อนแล้ว
ไปดูข้างในหน่อย
ครับเชิญนะฮะด้านใน
โอ้
ฝั่งนี้ที่เขียนไว้คือพวกแจ๊ส
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นพวกร็อกอะไรพวกนี้ฮะเพลงไทยก็จะอยู่ฝั่งนู้น
แล้วเพลงของเติ้งลี่จวินมีไหมคะ
เรื่องที่จริงค่อนข้างที่จะมีน้อยแต่ก็มีบ้างครับ
คลาสสิกไปแล้ว
ของผมที่มีเก็บไว้ผมเก็บเติ้งลี่จินไว้แผ่นเดียวเผอิญไปซื้อมาจากบ้านลูกค้าท่านหนึ่งคือมันมีลายเซ็นเติ้งลี่จิน
โอ
โอ้
้
อ่าแล้วก็มีรูปเขาด้วยที่ตอนที่อยู่กับเติ้งลี่จินและเติ้งลี่จินกำลังเซ็นแผ่นนี้ให้
มีลายเซ็นด้วย ตอนที่เขามาไทยหรือว่าไง
แล้วจริงๆแล้วแผ่นเสียงแต่ละแบบมันแตกต่างกันยังไงอะคะพี่
แผ่นเสียงมันจะมีเริ่มแรกๆเลยยุคแรกๆที่เขาผลิตมันเป็นแผ่นคลั่งแผ่นคลั่งสิบ
ค่ะ
คลั่ง
นิ้วนี่นี่คือแผ่นคลั่งคือจะหนาหนาหนักๆเคาะจะดังป๊อกแตกง่ายเพลงนี้คือ
อืม
มัน
เพลงบัวขาว
โห
ระวังทำตกนะ
อ่า อันนี้คือแผ่นสิบนิ้วมันใช้
แผ่นสิบนิ้วนะคะ
ใช่สิบนิ้วในยุคหลังถัดมาเนี่ยเพื่อความสะดวกมากยิ่งขึ้นเนี่ยข้างมันเล่นยากผลิตยาก เขาก็เลยผลิตเป็นไวนิลขึ้นมาด้วย อันนี้คือไวนิล
อ๋อ
ก็ยังเป็นสิบนิ้วคือมีหน้าละเพลงเหมือนเดิมรอบเจ็ดสิบแปดเหมือนเดิม
หน้าละเพลง
หน้าละเพลงฮะตัวนี้คือมีหน้าละเพลง
อันนี้ก็คือเพลง
หน้าละเพลง
หน้าละเพลง
ใช่ครับราคาแผ่นเสียงในยุคนั้นถ้าเป็นแผ่นเจ็ดนิ้วเนี่ย
ค่ะ
จะอยู่ประมาณแผ่นละสิบห้าบาท
อ
สิบห้าบาท
ืม
อ่าคนทั่วไปก็ยังพอที่จะสามารถซื้อได้ถ้าเป็นแผ่นใหญ่ในยุคนั้นเพลงไทยประมาณเก้าสิบบาทถ้าเพลงสากลประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
สี่ แล้วปัจจุบันนะคะ
ปัจจุบันขายก็อยู่ประมาณพันขึ้น อย่างแผ่นนี้ข้าวนอกนาเนี่ย เพราะว่ามันมีเพลงที่เขานิยมกัน ต่างชาติชอบมันเป็นเป็นดีแบบ
อ่า
funky เอามาใส่ คุณฉันทนากิติย
ค่ะ
อืม
พันธ์ร้อง วง The Impossible บรรเลง เกียรติคนสวยเคยได้ฟังไหมเกลียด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 ฉันฉันแสนเกลียดชังคนสวยทุกคนอะไร
อ๋อ
อ๋อ
อย่างเงี้ย ฟังแล้วรู้สึกร้อนตัวไหม
ไม่ร้อนค่ะ
ไม่ร้อนนะ
<laughs>
หน้ากากเสือ คือถ้าเป็นคนรุ่นผมเนี่ยรู้จักเลย
เป็นเพลง
เพราะมันเป็นการ์ตูนที่นิยมมาก
เป็นการ์ตูนมันร้องว่าอะไรคะ
ร้องไงอะ
ร้องไม่เป็นร้องเป็นภาษาญี่ปุ่น
พี่ตาลเคยดูต้องร้องต้องรู้ดิ
แล้วอย่างนี้ชาวต่างชาติที่เขาเข้ามานี่เขามากันยังไงอะคะพี่
มารถครับ นั่งรถมา
สายอะไรคะพี่ หนูจะได้มาตาม โธ่
คือชาวต่างชาติเนี่ยคือเขาจะบอกต่อๆกันว่า ถ้าจะมาหาเพลงไทยต้องมาหาที่นี่
นั่งรถเมล์มา
ค่ะ ตรงปะล่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ตรงดี
ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับ
โอ้โห
มีโอกาสได้ช่วย
พี่บอกพูดเรื่องจริง
ภูมิใจ
นี่ช่วยแล้วเหรอคะพี่โธ่
広いマットのジャングルに今日も嵐が吹き荒れる。
แล้วแผ่นเมื่อกี้อะค่ะ
แผ่นนี้ใช่ไหมฮะแผ่นนี้
ใช่ อันนี้
ลุยส์เคนเนดีเป็นผู้หญิงชาวต่างชาติ น่าจะชาวอเมริกันมาฮะ
อุ้ยมีลายเซ็นด้วย
ไม่ไม่รู้ใครเซ็นจริงๆบางบางแผ่นลูกค้าอยากได้ลายเซ็นผมก็เซ็นให้นะ
อ้าว อ้าว
แต่
อ๋อ
แล้วแต่จะเอาชื่ออะไรครับบอกมาเดี๋ยวเซ็นให้
ประมาณกี่ปีอะคะพี่
ห้าสิบกว่าปีแล้วล่ะครับโดยประมาณ
อือหือ ยังไม่เกิด
เขาเป็นผู้หญิงคนแรกที่เอาเพลงผู้ใหญ่ลีไปร้องเป็นภาษาไทย
ผู้ใหญ่ลี
แล้วร้องแบบ
ชาวบ้านต่างมาชุมนุมร้องเป็นแบบแนวเพลง rock and roll
จริงเหรอคะ
มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลีอะไรอย่างเงี้ยต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลี
God
เป็นผู้หญิงร้องร้องเป็น
อ่ะ
ร้องอย่างนี้เลยเหรอคะ
ภาษาไทยเลย
อันนี้ cover รุ่นแรก
ร้องออกทีวีเลย เป็นยุคแรกๆที่เขาเอาไปร้อง คือเป็นเพลงไทยเพลงแรกๆที่ออกไปสู่ต่างชาติ
อยากฟังอ่ะ
ๆอันนี้เปิดให้
เปิดได้เปิด
เปิด
ฟังได้ไหมคะ
ฟังได้ครับเปิด
ฟังได้ใช่ไหมคะ
อยากฟังสำเนียงผู้ใหญ่ล
ฟังได้ใช่
ลี
ี
แต่ก็คือมันไม่ได้สวยมาก แต่ก็พอฟังเอาแนวรายละเอียดได้
พศสองพันห้าร้อยสี่ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุม มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี
แล้วอย่างนี้สมมุติถ้าเกิดหนูชอบแผ่นเสียงแผ่นหนึ่งแล้วอยากให้พี่เปิด
ครับ
แล้วหนูเอาแบบ
เอามือถืออัด
ใช่แล้วเอาไปฟังที่บ้านมันจะได้
ความรู้สึกมันจะยังเหมือนเหมือนกับฟังจาก
จากที่นี่ใช่ไหมครับ
จากแผ่นเสียงไหมคะ
ไม่มีทางครับ แผ่นเสียงมันคืออนาล็อก มันต่อให้เอาอะไรเครื่องที่ดีที่สุดมาบันทึกเสียงตอนที่เปิดฟัง มันก็ไม่มีทางให้คุณภาพเสียงเท่ากับตอนที่เราฟังอยู่ ต่อหน้า
จากแผ่น
อืม
อ่า
จริง
ถ้างั้นต้องหาสักแผ่น
ๆกลับไปไปฟังใช่ไหมคะ
ใช่แต่เดี๋ยวต้องไป list รายการก่อนว่าอยากได้อะไรแล้วเดี๋ยว
เครื่องมียังฮะ
สามารถติด อืมป้ายยาหนูอีกแล้ว
นั่นไงนั่นไง
คือคนส่วนมากจะซื้อแผ่นไปก่อนแล้วค่อยหาเครื่อง
ตอนนี้หนูมีแผ่นแล้วแต่หนูไม่มีไม่มีเครื่อง
แผ่นเดียวไม่พอต้องมีหลายๆแผ่น
โอ้ยเอาเครื่องก่อน เถอะค่ะ
no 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 no
แล้วมีเพจเป็นของร้านไหมคะ
มีฮะชื่อ M ธนากรเรคคอร์ดตัว M ตัวภาษาอังกฤษนะฮะ M T A N A K O R N อันนั้นก็เป็นเพจของร้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นเพจที่เปิดเป็นเพจแผ่นเสียงโดยเฉพาะของผมเองก็มีลูกค้าเข้าไปซื้อขายอยู่นั้นเยอะไวนิลลองเพลง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
คือเข้าไปเรียนรู้ได้อะศึกษาได้ครับ
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวหนูเดินขอเดินดู
ได้ครับยินดี
ค่ะ
รอบๆได้
ครับ
วันนี้ต้อง
ค่ะขอบคุณ
ยินดี
ขอบคุณพี่มากๆนะค
มากค่
ครับสวัสดีค
ะ
ะ
รับ
ค่ะ
โถเอ้ยน้องเมย์อุตส่าห์มาถึงร้านแผ่นเสียงร้านใหญ่ขนาดนี้ทั้งทีไม่ได้กลับบ้านสักแผ่นเอาเอาเอาไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวไปดูผ้ากับพี่ที่พาหุรัดกัน ข้าวแกงบางลำพูสองห้าหนึ่งเจ็ด ลูลูสเบเกอรี่ ฮัลโหลน้องสาวคะตกซ่วมเหรอคะ
เอ้าน้องก็รอพี่อยู่อ่ะ
เจอกันข้างหน้าไง
ตาลอยู่ไหน
ข้างหน้า
อืมเมย์ก็อยู่ข้างหน้าไง
หนูไปรอข้างหน้าไหนเนี่ย
หน้าห้องน้ำไง
ไอ้บ้าข้างหน้าออกมาข้างหน้าไม่ได้ให้รอหน้าห้องน้ำ
อ้าว จะไปรู้เหรอ
เออเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา อ่าแค่นี้จ้ะ บ้องจริง
เอาพี่ตาลนี่นี่นี่ อะไร ทำไมต้องทำหน้าอย่างนี้ด้วย
บอกให้ไปรอข้างหน้า
เอาข้างหน้าหน้าห้องน้ำนี่ไง
หน้าตึก
หน้าตึกเอ้าใครจะไปรู้พี่จะให้น้องไปรอที่ร้อนๆ
โอ้นี่ก็ไปยืนแอลกับยามอยู่ตั้งนาน
เอาก็ที่นี่เนี่ยแอร์ก็เย็นสบายแถม
นั่นไง
ห้องน้ำก็สะอาดที่จอดรถก็กว้างขวางยี่สิบสี่ชั่วโมงอีก
นั่น นั่น มีของกินด้วย
ใช่
เงียบเลย
เอ้าใครจะไปรู้อ่ะอืมเอาก็ไม่รู้อ่ะ
ไป ไปได้แล้ว
ไม่ไปได้ไหม
จะนอนนี่
โอ้ก็เขาเย็นสบายอ่ะ ก็ได้
ปาไปซื้อของ
ทำหน้า อ่ะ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  โอ้โห
สักชุดปะล่ะ
ชุดแบบจริงจังมากเลยอะ
เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ลีด
leader ดรัมเมเยอร์อะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะมาตัดชุดกันที่นี่
อ่าฮะ อืมคือสั่งตัดได้ด้วยอ๋อเนี่ยร้านเนี่ย
ใช่มีนี่ไงเห็นปะ เอา วันนี้วันดีจริงๆ อยู่ๆฝนก็ตกซะอย่างนั้น แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการดูผ้าของตาลอยู่แล้ว สู้ ไปต่อจะรออะไรล่ะคะ
อันนี้คือที่เขาไปไหว้อะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ เป็นเหมือนถั่วมงคลเก้าอย่าง
อ๋อ
มีคนมารีวิวตัดหน้า
อู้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 เอาเขาไปแล้วเอาวะล่ะ ลองไหม
ลองปะล่ะ
มา ลองดูกินได้ไหม เปื้อนเปื้อนเปื้อน
หืม เย็น
เย็น
มาต้องทำหน้าช่วยเลยอ่ะ เดินมาพักใหญ่ๆ เพลิดเพลินกับร้านรวงต่างๆมากมาย แต่ตอนนี้เหนือสิ่งอื่นใดก็คือหิวมาก เขาล่ำลือกันว่าย่านนี้มีร้านอาหารอินเดียชื่อดังอยู่ร้านหนึ่ง ไปลองดูกันดีกว่า นี
ถึงแล้วเฮ้ยขนมข่นมขนม
เป็นไงล่ะละลานตาปะล่ะ
โอ้ เยอะมากเลยดูน่ากินมากเลย
ให้เลือกให้เลือก
ดูตู้นม ให้เลือกเหรอ
ใช่
อันนี้เป็นขนมอินเดียหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอินเดียทั้งหมดเลยครับ
โอ้ค่ะแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ที่นี่ค่ะเป็นคนอินเดียหรือคนคนไทยที่มีเชื้อสายอินเดีย มาซื้อคะ
ก็มีทั้งหมดอะนะครับที่เป็นชาวอินเดียด้วยนะครับแล้วก็เชื้อสายไทยแล้วก็เป็นไทยแท้ๆเลยก็มีครับ
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าในขนมอินเดียเนี่ยเขานิยมบูชาเทพด้วยนะครับ
อ๋อส่วนใหญ่จะทำจากวัตถุดิบอะไรอะคะอย่าง
วัตถุดิบส่วนใหญ่เลยในในของขนมอินเดียนะครับจะเป็นนมสด
ค่ะ นมสดค่ะแล้วที่ร้านนี่มีขนมประมาณกี่กี่อย่างคะตรงเนี้ยหนูเห็นแบบเยอะมากเลย่
เอ อจริงๆเราก็สลับกันไปนะครับถ้าถามว่ามีเท่าไหร่เนี่ยมากกว่าห้าสิบชนิด
อืม โอ้
นะครับจริงๆก็ค่อนข้างจะเยอะมากแต่เราก็จะมีสลับกันปรับเปลี่ยนกันไปทุกวัน
เยอะมาก กินอาหารที่นี่เลยไหมกิน
ได้
โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปเลือกข้างในกันก่อน
เชิญเลยครับ
ได
ค่ะ
้
มาแล้
น่ะขนมไก่
วอาหาร
ครับผม
อันนี้ชุดนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
อันนี้นะครับคือเซตทาลี่
ทาลี่
ทาลี่
ทาลี่ก็คือถาด
ทา
นะครับเซตเนี่ยคือมีสองประเภท
ค่ะ
นะครับมีเจกับไม่เจพร้อมกับแกงแพะ
แกงแพะ
แกงแพะ
ในเซตทาลี่เนี่ยจะมีอาหารของทุกกลุ่มจะเป็นอย่างเช่นปลาบะดำก็คือข้าวเกรียบแล้วก็ไก่ย่าง
อืม ไก่ย่าง
นะครับอันนี้สองสิ่งนี้จะเป็นพวกแบบเหมือนกับ appetizer อาหารทานเล่น
อืม
แล้วที่เหลือก็จะเป็นอาหารหลักก็จะมีข้าวให้นะครับจะเป็น saffron rice
แซฟรอน
ใช้ ข้าวของอินเดียอะไรก็คือข้าวบาสมาตี
เอย
อ๋อ
แล้วก็จะมีแกงแพะคือในเซตทาลี่เนี่ยเราก็จะมีให้เลือกแล้วแต่แล้วก็สัญลักษณ์ของอินเดียถ้าพูดถึงไม่ได้ก็คือแกงถั่ว
แกงถั่ว
แกงถั่ว
นะครับถั่วเหลือง
อ๋อ
นะครับ แล้วก็แทนกับแป้งนาน
แป้งนาน
นานก็คือโรตีชนิดหนึ่ง
ค่ะ
อย่างอันนี้ก็จะมีตัวอย่างให้ดูก็คือเป็น
อืมแบบนี้
อันนั้นเป็น garlic naan
อ๋อเป็น
แกง
นะครับหรือนานกระเทียม
กระเทียม
แล้วอันนี้อะไรคะ
อันนี้คือแกงอะไรคะ
อันนั้นคือแกงไก่
แกง
แกง
นะครับก็
ไก่
ไก่
คือ chicken tikka masala
แล้วอันนี้คืออะไรคะ
อันที่กลมๆนี่คือตอนนี้กำลังนิยมในบ้านเราเลยก็คือ่ปานิปุริ
ใช
อันนี้บุริ
นะครับ นะครับจะใช้มือก็ได้หรือจะใช้ช้อนก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อุ้ยมีชาด้วย
เจาะ
นี่
อันนี้คือ masala tea ครับหรือว่าอย่างก็คือ
มาซาลาที
masala chai chai ก็คือน้ำชานั่นแหละครับ
อืม เป็นน้ำชาเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อ
โอ
อันนี้คือ้ชนิดร้อน
หอมค่ะ
ไหนบอกรสชาติสิ
มันก็จะมีกลิ่นชาของเขาอะ แบบหวานนิดๆอืม
อ๋อ คือคนถ้าคนไม่ชอบหวานก็
ไม่มันไม่ได้หวานมากคือหวานแบบนิดๆเองอืมแต่มีกลิ่นชาขึ้นมา
โอเค อืม อืม มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเหรอ
อันนี้ครับนี่
อันนี้
อืม
คือหนึ่งชนิดนะครับอันนี้คือชนิดเย็น
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้คือเย็นของแท้แล้วก็อันนั้นคือร้อนของแท้
ร้อนร้อนจริงค่ะ
ครับ
อันนี้คือชาเหมือนกันเหรอคะ
ไม่ใช่ครับอันนี้คือโยเกิร์ตคือลัสซี่นะครับอันนี้คือเป็นโยเกิร์ตปั่นผสมมะม่วง
อ๋อ อืม
อู้ โยเกิร์ต
ลองมาชิมดูกันไหมครับว่า
ได้เลยค่ะ
อะไร จะเป็นยังไงบ้าง
ชุบ
ครับผมแล้วก็เจาะตรงกลางนะครับ
อืม
นั่นแหละครับ
เหมือนไข่เลย
ต้องเตาะ
เหมือนไข่ไดโนเสาร์ จัง อืมเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะ
อืม
แล้วมันได้ความแบบ
ความมันของมันฝรั่งด้วยแล้วความหอมของซอสสองตัวความกรอบของตัวแป้งนี้อีก
ใช่แล้วก็ตัวแป้ง อืม
อืมมันเข้ากันได้ดีอะมีความรู้สึกว่าเออมันอร่อยเพลินๆนุ่มมากเลยอ่ะ แล้วมันไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นสาบแบบที่มันแบบกลิ่นแพะที่มันแรง
อืม เป็นไงจุใจไหม
ๆโอ้สุดใจมากเปิดประสบการณ์อาหารอินเดีย
ว้าวไหมล่ะ
ว้าวว้าวว้าวแล้วก็อร่อยด้วย
นี่บอกแล้วว้าวแน่นอน
อืมวันนี้ต้องขอบคุณพี่มากๆนะคะเปิด
ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับผม
ประสบการณ์พวกหนูในการที่แบบมาทานอาหารอินเดียเราได้ความรู้เพิ่มขึ้นด้วย
ด้วยความยินดีเลยครับ
ได้ความรู้เยอะด้วย สนับสนุนรายการโดยแพรรี่ดินเนอร์ท่ามกลางธรรมชาติ เสื้อผ้าและงานปัก custom by บงชูเอ็กซ์แทน
พอยอิ่ม
หน้าตาฟิน
ใช่อิ่มอกอิ่มใจเราทำอะไรก็ได้แล้วตอนเนี้ย
จ้าถ้างั้นต้องไปช้อปปิ้ง
ตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
สะพานหันค่ะคุณน้อง
สะพานหันโอเคมีอะไรขายแถวๆเนี้ย
โซนนี้ เยอะ
เยอะ
เสื้อผ้า
อืม
ผ้าเยอะอุปกรณ์เยอะแต่ว่าตอนนี้ มีขนมไทย
ขนมไทย
ต้องไปแล้ว ต้องไปซื้อเพราะว่าเดี๋ยวร้านปิด
ทำไมหรอ โอเคโอเคไปทางไหนโอเคอร่อยใช่ปะ
ร้านปิดเร็ว อร่อยสิ
มีวุ้น
อืม อันนี้วุ้นอะไรนะคะ
น้ำตาลสดน้ำตาลเพชรอืม
เนี่ยที่ต้องรีบมาเห็นป่ะใกล้จะหมดแล้วนี่
ชื่อร้านว่าแม่เฉลา
แม่เฉลา
โอ
เจ้าดัง
้ เจ้าดังเลย
ขนมไทย
สำเพ็งหรือสามเพ็งเป็นย่านการค้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่ในแขวงจักรวรรดิ เขตสัมพันธวงศ์ อยู่ใกล้กับย่านเยาวราช ถนนราชวงศ์ และต่อเนื่องไปถึงสะพานหัน พาหุรัด และวังบุรพา สำเพ็งในปัจจุบันรู้จักกันดีในชื่ออย่างเป็นทางการว่าซอยวานิชหนึ่ง ส่วนที่มาของคำว่าสำเพ็งนั้น ยังไม่สามารถสรุปได้ว่ามาจากคำว่าอะไร ต่างก็ได้แค่สันนิษฐานกันไปต่างๆนานา บ้างก็มาจากคำว่าสามแพร่งบ้างล่ะ หรือสามแผ่นที่ย่อมาจากสามแผ่นดินบ้างล่ะ แต่ที่รู้ๆ สำเพ็งวันนี้ไม่ได้คึกคักเหมือนแต่ก่อน เพราะพิษภัยจากโรคระบาดที่ทำให้สำเพ็งดูเงียบเหงาไปเยอะเลยค่ะ
แค่นี้แหละ
พี่คะคิดตังเลยค่ะ
ได้ครับ แค่นี้ไม่คิดได้ไหมครับ พอดีได้ดูทางรายการเหมือนกันจำได้สองคน
อุ้ย
จริงเหรอคะ
อ่าใช่จริงครับนอนกลางดินกินกลางทาง
อ๋อขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่าจะเป็นช่วงประมาณห้าทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งช่องห้า
โอ
โอ
วันเสาร์
้ยนี่
้ย
ครับ
แฟนตัวยงเลยนี่หว่าจำได้เลย
ไม่คิดครับให้ฟรีครับผม
อุ้ย
นะคะ
แต่โอกาสหน้าก็แวะมาซื้อใหม่
อ๋อขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ
แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุน
ฝาก
พี่โอเยอะๆ
เฮียโอ
เฮียโอเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณครับ ขอบ
ะ
คะ
คุณครับ
ไว้มาอุดหนุนใหม่ค่ะ
ยินดีครับ
Mission ไม่ complete เลย
อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้ผ้า
โหน้องบอกแล้วไงเดี๋ยวรอบหน้าพามาซื้อใหม่ โหทำหน้าค้อนสายโอ้มาทั้งวันเลยเดี๋ยวอยากได้อะไรคือเดินซื้อให้ครบเลยอย่างร้าน Royal India เนี่ยที่เราไปกินขนมแล้วก็อาหารของเขาอ่ะเออเราก็ได้รู้ว่าวัฒนธรรมของขนมอินเดียเขาเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นขนมธรรมดามันมีความหมายมันมีแบบ
จ้า
ใช
อื่ มไม่มีสาระ
โอ้ยก็ต้องนิดนึงดิออกมาเที่ยวอ่ะมันก็ต้องแบบได้ความรู้ไปด้วย นี่ก็อิ่มมากแล้วเนี่ยแล้วก็เหนื่อยด้วยเดินทั้งวันแล้วเนี่ยกลับยัง
กลับสิ
กลับเนาะ
นี่ท้องจะแตกแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
กลับไหม
กลับไหมกลับเหอะกลับเหอะเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยตากล้องอะกลับเหอะ
กลับ กลับกลับ
โซกองได้แล้วโซกองเลิกกองไป บ๊ายบาย
ติดตามเรื่องราวการเดินทางของพวกเราได้ใหม่ในทริปต่อไป รับรองว่าเราจะยังคงนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ในมุมมองของเราอย่างต่อเนื่อง และหากเพื่อนคนไหนอยากให้เราไปเยือนที่ใด ก็ส่งเรื่องราวของสถานที่นั้นๆมาได้ตามช่องทางที่อยู่บนหน้าจอนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาความสนุกแล้ว นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ให้แสงของ